ไม่เอาไม่เอาไปเลยไปเลย
กู กูกลัวจริงกูกลัวจริงอ่ะเร็ว
เรากลัวนะ
ดีไหม
ฟินเวอร์
ที่ไหนที่ไหนโฆษณาก่อน
ชื่อเดี๋ยววะชื่อเดี๋ยววะ
โคค่ะ กูมึงไม่รู้เรื่องเลย กูโมโหเลยกูนี่คือกูกลับแล้วเนี่ย
<laughs> โมโหอะ
พอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนะครับ Two Accents นะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมา สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ของอำเภอด่านช้างนะครับแต่ว่าก็มีคนมารีวิวกันหลายรอบแล้วแหละวันนี้เราจะพามารีวิวอีกครั้งหนึ่งก็คือก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเอ้ยก๋วยเตี๋ยวกะลาห้อยขานะครับที่อำเภอด่านช้างอยู่ในจุดของจุดบริการประชาชนมันเป็นจุดตรงเนี้ยเป็นทางหลวงอ่ะมันเป็นจุดบริการประชาชนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงทางเข้ากัน อันนี้เป็นร้านกาแฟ อ่าด้านล่างจะเป็นร้านกาแฟแบบนี้แล้วข้างหลังในโซนตรงนู้นจะเป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขา มา อันนี้จะเป็นโซนด้านหน้านะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในส่วนของด้านในแล้วนะครับ ในโซนนี้จะเรียกว่าโซนที่อ่าใช้สำหรับในการนั่งรับประทานอาหารนะครับ ก็จะมีเป็นที่นั่งธรรมดาและที่ห้อยขาที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดินเข้ามาจากด้านใน เดินเข้ามาด้านในอีกนิดหนึ่งนะครับ เลยที่นั่งมาก็จะเป็นในโซนของ ตลาด ซึ่งก็จะมีของขายแล้วแต่ครับ มีอาหาร มีขนม มีอาหารคาวอาหารหวาน มีน้ำดื่มแล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็ตรงนี้จะเป็นไก่ทอด แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่สำหรับถ่ายรูปนะครับ ใครที่มาถ่ายรูปชมวิวนะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นทางที่ใช้ที่ใช้สำหรับให้ช้างเดินนะครับ ในการพาชมบรรยากาศภายรอบนอกนะครับ ก็คือตรงนี้เขาจะมีอ่าบริการช้าง ให้เราได้นั่งด้วยค่าบริการ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้รู้สึกว่า จะมีโต๊ะให้เรานั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนะครับ
นี่เดี๋ยวมึงชวนกูคุยก็ได้นะ
อันนี้กินก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ
อะไรวะ มีข่าวต้มยำ พิเศษนะครับอันนี้คือพิเศษนะต้องบอกก่อนถ้าสำหรับคนที่กินเยอะคือคุณต้องสั่งสองนะครับ ต้องสั่งสองนะนี่คือพิเศษแล้วลูกชิ้นกี่ลูก ลูกชิ้นสี่ลูก อ่าฮะ ได้เยอะอยู่ได้ประมาณอิ่มหนึ่งแหละ อร่อยไหมจ๊ะ หุยหน้าสวยมากอะปู เนี่ย
ก็คือสวย
จริงๆดูดิ
โอ้
โอเคป่ะ
สวยมากอะ
ไม่เอา
เออวันนี้นี่นี่ก็เลิศอะดูดิเต็มมากอะ
โอเค
เต็มเลยจริงๆเต็มเลย อันนี้ก๋วยเตี๋ยวอะไรจ๊ะเนี่ย
มีน้ำตกค่ะ
มีน้ำตกอะไร
มีน้ำตกหมูค่ะ
น้ำตกที่ไหนมึงสั่งต้มยำ
น้ำตกค่ะ
เฮ้อมึงสั่งหมี่ต้มยำ
มีน้ำตกซ่อง
เหรอ จริงป่ะ
เดี๋ยวอีต้นก็ถามว่าไปไหนกัน
เออ
แต่กูเมื่อกูสั่งต้มยำไปให้ไม่ใช่วะ
ทำไมไม่มีต้น เดี๋ยวก็จะมีใช่สิ
เอาอะไรไหมครับคุณพี่
อร่อยมากค่ะ หนาวด้วย
ฮะ
เหมาด้วย
อากาศดีไหม
ฟินเวอร์
ที่ไหนที่ไหนโฆษณาก่อน
ชื่อเดี๋ยววะชื่อเดี๋ยววะ
โคค่ะ
ฮะ
ที่ไหนที่นี่ที่ไหน ข้างล่างเลย ก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
ตังรอนะเธอ
ตายแล้วก๋วยเตี๋ยวกะลาห้อยขา
อุ้ยใครใส่พริกแซ่บ
ล็อกดาวน์ไปแล้ว เขาเขาหยุดใส่ผิดกันนานแล้วนะ
เดินไปได้ไหม
ไหนก๋วยเตี๋ยวกะลาห้อยขาด่านช้างจุดเช็คอิน นี่เป็นภาพบรรยากาศนะฮะ รอบๆ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ทานอาหารกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ในโซนนี้เมื่อกี้นะครับ ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูก็คือเป็นทางเข้า เป็นทางเข้าก่อนที่จะเป็น อ่า ที่นั่งสำหรับเรารับประทานอาหาร สำหรับเรานั่งห้อยขาทานก๋วยเตี๋ยวเห็นไหมครับ เป็นที่ห้อยขาตรงเนี้ย คือเมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่ากำลังชุลมุน เพราะคนกำลังเยอะเลยกำลังเดินเข้านะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่ช้างยืนอยู่ คือให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ถ่ายรูปหรือ
อะไรนะเขาว่าอะไรนะ
ได้ขึ้นช้างนะครับนั่งชมวิวเมื่อเส้นทางเมื่อสักครู่ที่ผมบอกนะครับ
เขาว่าอะไรนะ มีเขาดาว
ค่าบริการก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นะครับ ก็คือสามารถนั่งได้เลย สาม คนนะครับ ไปเป็นครอบครัวก็นั่งได้นะครับ อันนี้เป็นโซนแรกตอนช่วงทางเข้านะครับ อันนี้จะเป็นที่รับประทานอาหารอีกที่หนึ่งนะครับ อยู่ข้างๆติดกับร้านกาแฟเลย ร้านกาแฟห้องแอร์นะครับ นั่งได้สบายเลยนะครับยังไงก็มาเที่ยวกันนะครับ
ทำไมเขาให้ กินมันแก้วอะ
ให้อาหารช้างได้นะครับ เป็นมันแก้วเมื่อกี้กองเบ้อเร่อเลย นะฮะ อันนี้เป็นช่วงข้างหน้าที่เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่ารีบเข้าไปดูกลัวจะไม่ได้ที่นั่งนะครับ เพราะว่าคนเยอะมากจริงๆวันนี้นะครับ ข้างหน้านี่เป็นร้านอาหารก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวร้านส้มตำ นะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะ
ฮะ
เมื่อกี้ที่ผมทานกันอยู่ก็คือจากตรงนี้แหละครับ แต่ว่าเราไปนั่งรอได้เลยข้างในนะครับ
เอาดิ
แล้วจะมีพนักงานเข้าไปรับออเดอร์จากเราอีกทีหนึ่งแล้วก็สั่ง
อ่ะแบบเดินลงไปอ่ะ
ไปอยู่ข้างล่างนู่น
เอากูได้แล้วเนี่ย อะไรวะ
มึงไม่รู้จักอะไรบ้างเลย
เออ กูจะไปรู้มึงอะ
อ่ะปะ อีกูมึงไม่รู้เรื่องเลย กูโมโหเลยกูนี่คือกูกลับแล้วเนี่ย
<laughs> โมโหอะ
พอ
<laughs>